เชิญ เราอยู่ที่นี่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงนะคะ ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ในชุมชนนะคะ ก็มีบางร้านเปิดแล้วและบางร้านก็ยังไม่เปิด เรามาเจอร้านขายขนมเปี๊ยะ เป็นร้านเก่าแก่ขนมเปี๊ยะดูน่าทานมากๆ ทางร้านขิงว่าเขาใส่ไข่แดงเต็มๆลูกแบบนี้เลย มีหน้าทั้งหมดตามนี้
อันละสิบห้าบาท เราจะมาชิมหน้าร้านกัน และที่ไส้ที่เราเลือกก็คือไส้เผือกไข่ ดูใกล้ๆจ้า ว้าว อุ้ย กินกันกินขนมเปี๊ยะ อร่อยขนมเปี๊ยะที่คือคุ้นเคยสมัยเด็กๆ อืมดีเหมือนขนมเปี๊ยะที่เคยกินตอนเด็กๆ นิ่งก็ได้นะ
ร้านต่อไปก๋วยเตี๋ยวกั้งชื่อดังในชุมชน เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเจ้าสมุทรมากินอร่อย อิ่มแล้วก็เดินมาเจอภาพฝาผนังในตำนานสีซีดลงไปเยอะเลย ผ่านร้านคาเฟ่ด้วยแต่ยังไม่เปิด มาถึงร้านงาน handmade เต็มร้านงานถักของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เดินมาเจอตรอกตรอกหนึ่งตรอกท่าแม่ผ่อง อันนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในตรอกนะคะ ตรงนี้มีมุมถ่ายรูปด้วยและสุดทางก็เป็นริมน้ำสวยมากเลยบรรยากาศ ออกมาจากตรอกทางเดินก็มีคนเปิดร้านเยอะและมีคุณป้าเขาเอาผลไม้ลองกองมาขายสดๆจากสวนค่ะ
สองโลร้อยค่ะ ใช่ไหมคะ สอง สองโลครึ่งนะคะ
ให้กันแบบจุกๆสองโลครึ่ง เดินตามกลิ่นมาก็เจอร้านให้ชิมทุเรียนฟรี เขาให้ชิมฟรีจริงๆนะ เป็นภูๆเลย
ของฟรีแถวแถวแถวจันทร์ทำไมฟรีเยอะจังวะ
ก็คนจันทร์เขาน่ารักไง
พวงมณี
ให้ชิมทุเรียนฟรีแต่ความจริงเขาขายเห็ดทอดนะคะ มาถึงขากลับเราก็ได้อิ่มพุงอิ่มใจคนจันทร์ใจดีจริงๆ